มีดไปทางไหนเบิดเนาะ
สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า
พี่น้อง มาเด้อ มาล้างเห็ดปวกเด้อ
สบายดี ล้างเห็ดแกงเห็ด
สบายดีป้าลุง
หามากระทุกกระยากกระบ่นกระจม สวัสดีค่ะ มาล้างเห็ดเจ้าค่ะ มาล้างเห็ดนำอำมาลานะเจ้าค่ะ
ป๊าดโธ่พี่น้อง อำมาลาคือได้เห็ดหลายแท้มื้อนี้ เพิ่นไปหาไสมา
คนดวงดี
บ่แม่นไปปลูกไว้ติ
เออ
ว่าแม่นเห็ดปลูก
พี่น้องเก็บหมู่เดียวซะบ่เนาะ
โอ้ มันเนี่ยมันไป
ลามบ่ลึปื้อ
โอ้ย ผู้จันผ่าน
ข้อยเคยแล้วเจ้ หมู่เดียวนั้นได้หาบหนึ่ง ไปนั่งเก็บน่ะจนปวดขา อันนั่งเหยียดแข้งเก็บ
เก็บจนว่าเมื่อไหนหิวข้าว เออ ถ้ายิ่งเปรียบจะโคกะ บัดนี้มันออกแคมทางเนาะ พยานคนมาพะนะ เออ
บ่ อีกอย่างหนึ่งเขาบ่ทันฮู้พี่น้อง เห็ดมันหังก็ออกมื้อสองมื้อ เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง บาดเล็กเกียก เขาก็สิบ่ได้เกี่ยว สิพากันไปหาเห็ดอีกแล้ว
ว่าฝนตกไปเกี่ยวให้ได้
บ่ แดดข้อยก็บ่สนเด้อ คันเห็ดออกข้อยก็สิไปเลาะ ไผจะเกี่ยวก็เกี่ยวโลด พอดีแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าว
ใหญ่ขึ้นอีกได้เห็น
ฝนตกอีกซุมื้อ มื้อนี้ก็ตก เมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงเอิดเอิด
ลงไปยามนี่
เอาคุณแม่ มื้อนี้คือออกมานาเหรอ หรือว่าได้ข่าวเก็บเห็ดปวกบ่
พวกกันย่ามให้เขาปลูก
ป๊าด
ได้เห็ดปวกหลายเพิ่นว่า
แม่ลงไปยามนี่
โอ้ย ที่ใดได้อำมาลาเมื่อเอาคุณแม่มันมาล้างเห็ดปวกซอย
เห็ดขี้คร้าน หามาแล้วก็คร้านล้างเจ้าค่ะ
ลำไยมาล้างเห็ด
สะอ่อนบ่พี่น้อง
ล้างเห็ดนะคะ
อัน เมื่อวานนี่พากันไปหักพลอย เพราะว่าเห็นเขาเจ้าล้างเห็ด มื้อนี้ซุเพิ่นเลยพากันไปหาแต่เช้า พัดดวงดี
ส่องเบิ่งจ้ะค่ะ
บานหุ่งอยู่ซั่น
เช้าเข้าไปหักบ่ได้เช้าเนาะ สวยแล้วเนาะ
พรชัย เจ๊แหล่ไปไส โอ้ย จนหมู่หามาจังว่า
หาบมาแล้วหังก็ไปพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็เอิ้นอยู่ เอิ้นอยู่ ไปเด้อ ไปเด้อ เซยเพิ่นน่ะ
บัดพอเห็นเขาหาบมา เพราะว่าตาตีไป
ตาตีตาตั้ง
ไปกับไผ ไปกับซิมอนบ่ เจ๊แหล่ไปกับซิมอนพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้เห็ดบ่
นางแหล่ก็บ่ได้เห็นอันว่าพวกนางได้เห็ดดอก ลูกอันนางเลี้ยงแบ้อยู่ เห็นอันป้าลุ้นอันหาบเห็ดมาแล้วก็แล่นมาบอกแม่บัดทีเนี้ย เออ
เขาหาบเห็ดมาบ่
แต่ว่าคู่แฝดนี่ก็ว่าแต่เห็ดออกเด้พี่น้อง บางเทื่อน่ะเขาไปก่อนเฮาอีก อันไปหาเห็ดปวกแล้วบอกว่าถ่าแหน่ ถ่าแหน่ก็บ่ถ่า ตื่นมาไปตั้งแต่ตี 5
ไปสองคนเขาก็ไป
เออ ส่วนใหญ่น่ะบ่เห็นเขา บ่พ้อเขาจักมื้อ เขาไปก่อน
บ่ สิไปมื้อแลงก็ซ้ำสิได้ ได้อยู่ดอก
ปาด มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ออกกำลังเด้
อันเห็ดปวกนี่บ่แม่นเห็ดปวกน้อยเด้พี่น้อง มันเป็นเห็ดปวกใหญ่
ตัวเทิงมันนี่มันบานนี่ ข้างลุ่มน่ะมีแต่จุ่มเด้อค่ะ
นี่ เห็นบ่จุ่มมันนี่
โอ้ มันหล่นโขยพอแห้ง
พู้น
ทางลุ่มมันน่ะ
บ่ได้ดอกน้อยเด้พี่น้อง มันดอกใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วนะมันดอกดำๆน้อยๆนี่แม่ขี้คร้านเก็บเนาะ อันนี้จุ่มบักใหญ่คล้ายคือเห็ดปวกกลางแหละ มันเป็นเห็ดปวกกลางเนาะนี่ มันบ่แม่นเห็ดปวกเขาดอก เห็ดปวก
มาให้อ้ายเฮ็ดช่วยแหน่
พี่น้อง เป็นตาเก็บม่วนเนาะ ไปบานหุ่งอยู่
จนเมื่อยเก็บ
ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ ตัวนี้ก็จะเก็บ ตัวนี้มันเฒ่า เฮ้ย ป้า ตัวนี้นะมาเก็บตัวมันใหม่ เฮ้ย เลือกเอาตัวมันแข็ง ป้า จะก็ตัวมันแดง มันไปเรื่อยๆได้บาด มันบ่อยากกลับหลังเนาะ มันบานไปหนา
แต่ว่าเห็ดบานแบบนี้มันหาง่ายพี่น้อง แนมไปมันก็บานหุ่ง
แล่นเป็นพุ่มนี่ค่ะ พุ่มใดก็อยากเก็บ
เนาะ เขากวาดแล้ว แล้วเทื่อนึงไปตอกมันเลยขาวอยู่
มันออกลำเก่าบ่
ออกไปเท่านั้นแหละ
ทั่วที่
ก็หม่องที่เคยไปเก็บนั่นแหละพี่น้อง ที่ไปเอา ที่มันออกเมื่อกี้ พากันไปเก็บเลาะไปเลาะมาเสมอก็ออกเสมอ
ตัวได้จุ่มก็แล่นไปหาตัวมันจุ่ม
ตัวบานนี่เก็บไว้ ตัวบ่ได้เอานั้นยังลึกพืชอยู่ค่ะ ตัวบานนี่ซ้ำมือนะ
เอามันหล่นโคตร มันก็อีเค้นแล้วไปชูดแล้วก็หล่นโค
บ่ เมื่อวานคือสิพอดีเก็บเนาะ มันกำลังถือกบมานะ
งามเลยว่ะ
งาม
แถมฝนตก
เนาะ
ตกก็มันทั้งกะห้ำเปียกมื้อนี้
มื้อคืนนี่
มันยังแห้งอยู่ขี้ดินนั่น
เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ตี 3 เอิดเอิด
ตกบ่แห้งแล้วน้ำบ่ได้พอคืน
เอานี่
สิแกงกินแซ่บๆ จะค่ะ หิวข้าว ท่านได้กินข้าวเลย
ดังไฟไว้เฮ็ดบ่ทันล้างแล้ว
ตาย บัดนี้แสดงว่าแถวคุ้มเฮานี่เขาบ่ทันฮู้ว่าเห็ดออก เนาะ
โอ้ย เขาสิฮู้ตอนนี้แหละ ตอนเขาโทรศัพท์
นี่ ทุกครั้งอะไรพี่น้อง พอบ่มีลงคลิปไปแค่นั้นแล้วมื้ออื่นมาแตกอื้อเต็มป่า
เขาว่าคือฮู้เห็ดออก เห็นนั่นในนั่นคลิปบ่าวหมีเขาว่าแตกอื้อ
อันพวกอันหาเห็ดก็บ่ได้หาในไส หาในโทรศัพท์ในยูทูบ
เอา
คันเขาลงคลิปแล้วแม่โลดเห็ดออก
เอ็งเบิ่งเมื่อคืนเห็นทั้งข้าวเต็มกระชามไว้งามๆ นั่นนี่แหละ มึงว่ะ ไปเฮ็ดกระเทยเช้า กระเทยว่าไปบ่เลาะเฮ็ดไปนั่นแหละว่ะ พร้อมกันเห็นในโทรศัพท์เลย มันงามเมื่อคืน
มึง ข้อยก็สิถ่ายไว้ก็เอาไว้ลงยามแลง <laughs> ไปตั๋วให้เขาไปหา
เห็ดออกบ่
เป็นตาสะออนพี่น้อง
บ่เอา เพราะมันก็หักๆ แต่ว่าพี่ใส่น้ำเกลือซะก่อน
ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดปวกออกหลายหลาย ช่วงนั้นก็ออกหลาย
เอาไปมาเกี่ยวสิ มีฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วยังออกอยู่เนาะ
มันก็คล้ายคือปีที่แล้วแล้ว ฝนดีแล้วมันก็ออกเรื่อยๆ
มันก็สิได้เห็ดนี่
นี่ก็บกของมีงัวน่ะก็ออกได้ตะกี้
อันเห็ดออกยังไง
เบิ่งเด้อห้ามเด้อ โอ้ย บาดนี้หม่องอันหม่องกก
ข้างล่างเอาดิ
กกกระบกนั่น
เออ
หาบเลยนะฮะ น่ะก็หาบค่ะ เก็บจนว่าเมื่อยนะคะ
กะเพรา
รอบใดที่ว่าอันเห็ดบ่ทันออกหม่องมันเคยออกน่ะ มันสิออกรอบนี้แหละ รอบสุดท้าย เออ นั่นนี่เด้ ในหัวเถียงในผู้ไทยไปเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วมันบ่มี
เอามาดูมันบ่ออกบ่ปีนี้
อ๋อ ยันมื้ออื่นมื้อฮื้อยัน
เนาะ
สุดท้าย สุดท้ายมันออกมา
จอบรอบแรกรอบสองก็ยังบ่ทันออก ขอยันออกรอบนี้ ปีที่แล้วไปเก็บกับอำมาลาพี่น้องซ้ำนี่แหละ
ไผก็ชอบ
เก็บเป็น
ไผสิโชคดีแค่นั้นแหละ ไผก็ฮู้ได้ว่าหม่องมันออก
เออ เขาเขี่ยจนแปะแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ อันขอบจอบนะ มันออกมันก็บานหุ่งเลย
เพราะว่ามันออกแต่หม่องมันเคยออก
แต่ว่าปีที่แล้วเฮาไปเนาะ จะว่าสวยเด้เนาะ ไปตอนสวยๆเนาะ
ปั๊บเขาบ่ได้ส่องนะ เฮาไปเพราะว่ากำลังแบบพอดีเก็บ พอดีถือกรุ๊ปมานะ
อีน้อยเพิ่นบ่จักเห็ดออก ท่านเพิ่นไปเยี่ยงแล้ว เห็นบ่เพิ่นกายมาตายเลย จะแม่นว่าเอาเบิดเอาเสียงมา เพิ่นว่าจนได้หา ห่วยว่ามีเท่าใดเอาเบิดแล้วว่ะ
น้อยเนี่ย
เออ มันออกสิก่อนเพิ่นเยืองกับผัวกับลูกเพิ่น
อุ้ย ซุมื้อนี้ว่าแต่เห็ดออกพี่น้อง คนน่ะก็หาก็หา บ่จักกลางเว็นกลางคืน กลางคืนก็หาเยือง
เออ เห็ดปวกกับเห็ดอย่างอื่นเขาบ่เยืองเฮ้ย เห็ดปวกนี่เขาเยืองมันราคาดี
แถวคุ้มบ่มีนี่ก็ไปเบิด ไปเบิดสู่หลังคา ไปหาเห็ดแถวอันป่าใกล้ๆนี่ อันนี้แสดงว่าเขาบ่ทันฮู้ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เต็มป่าแน่นอน
เต็มป่าแล้ว เออ มื้ออื่น บ่แต่มื้ออื่นแล้วสองค่ำก็เสีย
โอ้ เดี๋ยวเฮาไปจอบเบิ่งเนาะ พรชัยทำ
โอ้ย พวกจูบนะ
ในห้างหน้าเฮาน่ะแหม
บ่เห็นหุ่ง
ปกติมันออก แต่ว่าปีนี้มันบ่ทันออก ยามมันออกรอบนี่แหละ
แม่ไปยามดีปะ
ยามดี ยามลุงแซมยาม
เฮ็ดเป็นห้องเอาขึ้นมานี่มันได้อีหยัง
เขาขึ้นมา
ป่าลงก็บ่หลายพี่น้อง ลง
เฮ็ดอ้อมมื้อแลงว่าซั่น
พอได้กิน
ก็ไปยามแล้ว
มื้อนี้อำมาลาเมือรับคุณแม่มาล้างเห็ดพี่น้อง <laughs> ปกติแล้วก็บ่ออกมา
จะค่ะหามาแล้วขี้ข้าแล้วคิดฮอดคุณแม่นะคะ
ตอนเก็บนะม่วนม่วน พอเอามาแล้วล้างแล้ว โอ้ย กว่าสิแล้ว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ขี้ข้า
ตอนเก็บนี่อยากได้หลายอยู่ แต่เห็ดมันบานแล้วพี่น้อง
บ่ได้กินโดนเติบเลยได้นี่นะคะ
หลายเดือนแล้ว เดือน 2 เดือนบ่
เห็ดมันสิออกใหญ่ขึ้นบ่จักเลย
อันนี้บ่แม่นเห็ดดอกน้อยเด้อพี่น้อง มันเป็นดอกกลางเนาะ อันรอบที่แล้วนี่คือเก็บเห็ดดอกน้อย อันนี้มันสิเป็นดอกกลาง
งวดที่แล้วเห็ดดอกน้อยๆดำ
เห็ดปวกขะดอ
เห็ดปวกเขางานเลย
ๆ เห็ดปวกเขาใหญ่
เห็ดปวกเขาใหญ่ เห็ดปวกเขา
งาน
โอ้ย อยากพ้อตอนเป็นจูม กำลังจูมเลยเนาะ คือสิคัก
บ่จักมันเป็นออกไข่แล้วมันยังพ้อตอนบาน
บ่ ก็ฮู้หลายเทื่อหลายมื้อแล้ว มันเริ่มทยอยออกหว่างหนึ่งอะ เขาเจ้าเก็บอยู่ อันนี้มันก็สิมาออกหลายอีหลี
ตัดออกตีนมันเปื่อย
เอาสิเฮ็ดแนวใดกินนี่ แกงแน่ นึ่งแน่เนาะ
ทั้งแกง
มันหลายพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น
หลายคนว่าก้อย เอาก้อย
ก้อยเนาะได้เนาะ
ซุป
ก้อยหรือว่าซุปนั่นเอง เฮานึ่งแล้วเฮาก็เอามาใส่ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่นเนาะ ต้นหอมผักชี ก็แซ่บคือกัน ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
คือว่าเก็บแต่จุมา
หรือว่าสินึ่งแล้วเอามาเฮ็ดแหนม เฮ็ดส้มจังซี้นะ
เอามาซุปบักม่วงหั่นน่ะ
เขาว่าพื้นเห็ดปวก
กินซุปบักม่วง โอ้ย ลูกขา
ซุปบักม่วงบ่ใส่บักพริก
คิดฮอดซุปบักม่วง มันบ่มีแล้ว คือเราเคยจืด
มาเพิ่นก็อยากจุบบักม่วง
คือเราเคยจืดนี่แหล้ว
มื้อนี้วันครู เด็กๆก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง
หยุด
หยุดเป็นวันพัก มื้ออื่นวันหยัง
วันศุกร์
วันศุกร์
วันพฤหัส
วันศุกร์เข้าบ่ ศุกร์เสาร์ก็หยุดอีก เสาร์อาทิตย์
อ้ายเข้าวันศุกร์
ซิมอนกับแม่ไปหาเห็ดปวก
เห็นเขาหามาแล้วพาไป
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวอันถ้าเบิ่งเขามาก่อน ถ้าเขาได้เฮาก็สิไปอีกรอบหนึ่งบัดนี้
โอ้โอ้โอ้
ยังจะไปอีกเลยทางนี้ยังจะไปอีก เฮาไปเลาะเก็บหมู่เดียวพากันมา บ่ทันได้ไปเลาะ
พวกนางน่ะไปเห็นหมู่นี่แล้วก็เก็บได้ แล้วก็มาได้หมู่เดียวนี่แหละ หรือบ่ทันได้เลาะซ้ำ คันแม่นเพิ่นเลาะเพิ่นก็อาจสิได้หลายก็บ่จัก
มันเต็มเลยเนาะ สิเลาะไปยังบ่มีแนวใส่
เต็มเลยก็มาตัว
ดีแล้วถือไปสองกะต่า ดีบ่ถืออันไปกะต่าเดียวแล้ว แล้วสิได้กลับมาเอากะต่าอีก
คิดว่ากุบในหัวก็มีอีก สิได้ใส่อยู่ บ่ได้ใส่จักเทื่อเก็บ
ป๊าด พี่น้องนี่นะ ได้หาบหนึ่งได้นี่ ก็จักหมู่นะ หมู่เดียวบ่เนี่ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ล้างยามได้ที่แล้ว
มันบาดมือไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
เออ ก็เอิ้นว่าหมู่ใหญ่หั่นแหละ ที่มันลามออกไปทั่ว
มีชูเหงาไหมเจ้าค่ะ
นี่แหละ อันโอกาสที่สิได้เก็บเห็ดปวกหมู่ใหญ่ก็น้อย ข้อยได้เก็บแล้วปีนี้นะ หมู่หนึ่งนะ จนว่าเหยียดขาเก็บ นั่งเก็บ มันใหญ่อีหลี เก็บจนปวดขา
เลี้ยวไปคือสิหุ่ง
เออ หุ่งออกเบิดซุหม่อง
ข้าวลูกหลอนอยู่ห้องมันแปะเนาะ ห้องเขาเขี่ยแหละแล้วเหงากะ
หว่างหนึ่งเฮาไปเก็บกับหมู่ใหญ่เนาะ พรชัย ตอนนั้น แต่ว่าเป็นเห็ดปวกน้อย
ไปเห็นตะบี้ตะบ่ายอันนี้ก็ โอ้ย หยุบเบิดเลย
มื้อเช้าเฮาไปแต่เช้าเนาะ เอาไปโรงเรียน ไปก็สิเป็นหยัง เฮาไปแต่เช้า ไปแต่ตี 5
ตี 6 ละมา ตี 6 ละมาบ่ ตี
7 โมงแล้วก็มา
บ่เป็นหยัง เขาตื่นสวยกว่าเจ้า เขาจะไปโรงเรียนก่อน
มาก็จั่งไปโรงเรียน ไปหาเห็ดก่อน
โรงเรียนก็สวย
ไปแต่ตี 3 ถึงหัวโคม
โอ้ ตอนเขา
โอ้ย อยู่คืมใหญ่จังว่าออกหลายเนาะ
กูเห็นบ่
ตอนที่ว่าเขามี
เขาไปมาตะกี้นี่ค่ะ เขาก็เต็มตา เกือบเต็มตา มีแต่ดอกงามๆ เลยขาวๆ งาม
ๆ อันนี้สูงวานเขาไปเอานะ
อันเมื่อวานเฮาไปหักพลอยแบบ
คือบ่เลาะ
บ่ได้หาซะ
บ่ได้หา
ห้องย่างเลาะกลับมาซื่อ
ไปหลายคนกับผู้บ่ฮักพลอยกับบ่เลาะ
บ่ได้ตั้งใจหา
คนกิโลแล้วเขาเห็นแล้วเขาก็บุคคลเขากิโลกันเก็บที่
อุ้ย ใช่ละ มื้ออื่นเฮาไปพุ้นปะ ถือเสียมไปพร้อม ถือของไปพร้อมนะ
มื้ออื่นนะ
หาเห็ด หาขุดจิหล่อไปพร้อม
ไปเลาะ อย่าไปเลาะ มันเมื่อยแต่นี่นะ
ใช่ไหม โคกใหญ่
มันเฮาไปนี่แล้ว ไปเบิ่งมะกวกนี่ หมู่ใหญ่
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อันนี้เขาหาแต่มันเพื่อหอมอื่นนะ บ่มีเหลือ
หรือเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ทำได้เช้าแลง
เออ ลอยเบิดมื้อแล้ว
คันบ่มีก็ โอ้ย ยายจอมเนื้อแซงแซงแล้วหยุดไปป่า แต่ก่อนเราบ่อยากไปป่าได เราต้องฮู้ เราได้เฮ็ดก่อน
เห็นบ่พี่น้อง
มีคนบอกเรา
ล้างอันสองกะละมัง สามกะละมัง อันในหม้อน่ะสิแกง
แต่ใส่จุมันเนาะ มีแต่บาน
แกงเป็นดอกๆ เลยเจ้าค่ะ สด
เฮ็ดเนี่ยเนี่ย
เออ เห็ดขาว
เห็ดขาวจักแล้วเห็ด
ไม่ใช่นะนี่ค่ะ
เป็นตาสะออนเห็ดปวกเนาะพี่น้อง
ผู้อยู่เด้อ บ้านเฮา ผู้อยู่เมืองกรุงเทพฯ เด้อ สะออนได้เห็นเห็ดปวกนี่อยาก
โอ้ย อยากก็กินบ่ได้ดอกเนาะ
อยากก็ซื้อกินแล้วเด้อค่ะ ฉันละก็มาอำรานะเจ้าค่ะ ไผกะไร
แต่เก่านะ อันมีญาติพี่น้องทางกรุงเทพฯ แล้วก็นึ่งไว้ใส่ช่องแข็งไว้ เวลาเขาขึ้นมาแล้วก็
บ่มีตู้ซื้อช่องแข็งแล้วเจ้าค่ะ
อยากก็สิได้กินบ่ ผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพฯ
ไม่แน่นะคะ มีคนใจดีจะซื้อตู้ให้
เห็ดเฒ่านะ น้ำมันออก พอ เออ หันกับพวกแห้งน้ำนะ ขนาดเองขัวซื่อๆ ก็ยังว่าน้ำท่วมตอน
ไม่เด้
ทำสมพอเพิ่นจังได้เห็ดเฒ่า อำมาลาไปหา เพิ่นเลยได้เห็ดเฒ่า ถ้าเฮาไปจักว่าได้ดอกจูมบ่จัก
หัวเทียนพอดีก็ได้ หัวเทียนพอดีก็พอแต่ล้นโคก
โอ้ย พี่น้อง ดอกจูมก็แม่นว่าสิเห็นง่ายๆ คันบ่บานก็บ่เห็นเนาะ ถ้าจูมอีหลีนะบ่เห็น
โอ้ย ล้างเห็ดเท่านี้ก็เมื่อย
หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
บ่ทันกินข้าวเช้าติทำ อำมาลากำลังสิแกงเห็ดปลวก
ข้าวสารน่ะนะ
แกงหม้อหนึ่ง ที่เหลือก็สินึ่ง กินบ่เบิดก็สิแช่ตู้แช่แข็งไว้พี่น้อง
บ่ทันกินข้าวอีก บ่ทันกินข้าว แล้วจะกินอีหยัง
ยุออกยุ
คุณแม่ก็เมือนอนบ้านพี่น้อง ตั้งแต่พร้อมบ่าวหมีพุ้นแหละ ต่างคนต่างเมือ แล้วเพิ่นก็ออก โดนๆ จะออกมานาเทื่อหนึ่ง
มื้อใดสิออกมาแม่
แล้วว่ารอเกี่ยวข้าว ถ้าเกี่ยวข้าวบางเทื่อก็สิออกมานอนพี้ มื้อใดขี้คร้านเมือก็มานอนพี้
ฮู้อยู่บ่อยากกินให้อยู่เมืองเฮียนน่ะเจ็บท้องแล้วกิน เทื่อละเม็ดน่ะดีแท้ๆ
ล้าง 3 ชั่วโมงพี่น้องกว่าสิแล้ว
โอ้ย หากินจะได้นั่นแหละ คะแนนมันกินแกงเห็ดนี่ก็สิไล่ลมนี่ได้เห็ดนะมันอันนั้นอยู่แล้ว แต่ท้องเฮาน่ะ
เห็ดมัน
มันดังอูอู
ช่วงนี้ก็พายุเข้าฝนตกซุมื้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก เมื่อวานนี่ก็ฝนตก มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนบ่เห็นฮอดแสงแดด ว่าสิเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว ไผก็รอฟังเบิ่งแต่ฝนพุ้นแหละ ฝนเบิด เขาเจ้ามันมาฮอดวันที่ 11 12 พุ้นเพิ่นว่า พอดีแหละข้าวสิก้อยก่อน
ฝนหวดพอดีมันหนัก
ช่วงนี้นะไผก็รอเกี่ยวข้าว รอพายุนี่แหละ ถ้าว่าอันเบิดฝนก็สิเกี่ยวนาไผนามัน คนงานก็คือสิหายากอยู่เนาะ
โอ้ย ยากก็ยากเกี่ยวไปโลด
แต่ว่าเกี่ยวข้าวนี่มันก็เกี่ยวไวเกี่ยวง่ายพี่น้อง มันบ่คือดำนา เกี่ยวเองก็แล้ว บ่กี่มื้อ
แล้วมาดำ มันช้า
หิวข้าวแล้วค่ะ
บ่ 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 เซา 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 เสียเห็ดเสียหอม อย่ามาใส่
แกงใส่ผักอีตู่ ใส่ส้มผักติ้วเนาะ หอมๆ แกงเห็ดปวกพี่น้องจ๋า มาฮอดนี่ก็บ่าวหมีสิขอโตไปล้างเห็ดก่อนพี่น้อง ถ้าให้เฒ่าแม่เพิ่นล้างอยู่นี่ก็ 3 ชั่วโมง
นะคะ
สบายดี
พี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี
เฮ้ย บาดไม่ยอมเราไปใส่อีกเด้อนี่
เสือขาด